โอเค อันนี้ผัก ที่อยู่ฝั่งนี้นะ โดนแดดก็ อาการก็แย่เหมือนกัน อันนี้อยู่ในร่มก็เลยสบายหน่อยสวยงามพระรามแปด นี่ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแหละ มั่วไปหมดแหละ ทั้งบวบทั้ง ฟักทองทั้งแตงกวาเนี่ย เท่าที่สังเกตดูรู้สึกต้นฟักทองเนี่ย กินน้ำเก่งมาก เออ เก่งกะ อันนี้จะเป็นแตงกวาที่ถ่ายให้ดูเมื่อเมื่อคลิปคลิปก่อน สวยก็สวยประมาณเนี้ย บางต้นก็สวยบางต้นก็ไม่สวย แต่เท่าที่สังเกตดูรู้สึกว่าฟักทองจะกิน จะกินน้ำเก่ง ดูหน่อไม้จักหน่อยไหมอ่ะ หน่อไม้ขึ้นมาเรื่อยๆ ดูนี่ อืม มันเยอะดีอยู่ เสียอย่างเดียว มัน ต้นมันเล็ก